อ๋อผมขอยังไม่ให้สัมภาษณ์ตอนนี้นะครับพอดีเหนื่อยครับเหนื่อยครับ ครับผมครับขอขอขอยังไม่วันนี้ที่โรงเรียนจะมีแถลงข่าวครับ
เสียงดีขึ้นขึ้นนี่ป่ะครับ
อ่าไม่ใช่อะไรนะครับ
เสียงดีขึ้น
ผมขอยังไม่ตอบอะไรทั้งสิ้นครับ
ครับความรู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับ เหนื่อยครับ
ฮะ
เหนื่อยครับ
ครับเหนื่อยเพราะอะไรบ้างครับเนี่ย
นะฮะ เหนื่อยเพราะการเดินทางครับ
ฮะ
ครับ
ครับ
โอเคครับ
แล้วที่ได้รางวัลกลับมานี่เป็นยังไงบ้างครับดีใจป่ะครับ
อ่าผมผมขอยังไม่ตอบตอนนี้นะครับเขาเข้าใจไหมครับ
ครับ
โอเคครับนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันครับเดี๋ยวค่อยว่า ครับเดี๋ยวว่ากันครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดต่อมาอีกทีก็ได้ครับ
ตกลงตอนเย็นจะมีแถลงข่าวที่โรงเรียนห้าโมงไหมคะ
อ่าใช่ครับ
จะแถลงที่ที่โรงเรียนตอนห้าโมงใช่ไหมคะ
อ่าเดี๋ยวผมรอท่านรองออกมาแล้วตอบตอบทีเดียวนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ไม่ขอตอบคำถามอะไรทั้งสิ้นครับ
ห้าโมงเย็นพี่จะไปแถลงเลย
อ่าเดี๋ยวรอท่านรองออกมาได้ไหมครับเนี่ยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราตอบพร้อมกันว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าแต่ว่าตอนนี้ผมผมของดให้สัมภาษณ์ก่อนครับ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวลองออกมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เรื่องแบบที่ทำให้ทุกคนแบบ มองภาพโรงเรียนไม่ดี จริงๆตัวผมไม่เกี่ยวกับโรงเรียน ไงก็ต้องขอโทษ
แต่ก็ขอโทษคือคือรู้สึกผิดจริงๆเรื่องเรื่องที่รู้สึกผิดที่สุดในเรื่องอะไรครับ
เดี๋ยว ต้องไปบอกที่โรงเรียนเลย เพราะมีเตรียมเตรียมเรื่องไว้เยอะ
เตรียมมาแล้ว
ขอบคุณมากนะฮะสองคันเหรอ
มีหลายอย่าง โกรธไหมกับคนที่เขา
ไม่มีโกรธเลยเพราะว่าความจริงมันยังไม่มีคนรู้เลยอะครับ ไม่ได้โกรธคือผมเข้าใจในมุมผมถ้าผมเป็นเป็นคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยบางทีผมก็จะโกรธก็ได้นะ ผมเข้าใจที่ทุกคนโกรธ ก็ก็รอรอฟังความจริงก่อนดีกว่าครับ ครับ
แต่หลังๆนี้ก็ขอโทษ
ครับผมขอโทษ
เจอกันครับผม